สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสุผู้สุคนสบายดีตอนเที่ยงพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะตอนนี้ก็คือกำลังเตรียมอาหารเที่ยงหลังจากเที่ยวพาบักกะบกแล้วเราก็เฮ็ดแนวกินเลี้ยงเพิ่นนำ <laughs> ก็มีแต่อ้ายแต่เอื้อย
หม้อเดือดแล้ว อันนี้จะเป็นต้มข้าวเปียกหรือว่าก๋วยจั๊บนั่นเอง เส้นสองกิโลเนาะ อันนี้จะเป็นน้ำซุปต้มอยู่สมงสองสมงแล้ว
น้ำซุปกระดูกหมูทุกคน
กระดูกหมูแล้วก็ใส่เนื้อหมูลงไปเกือบโลเลยฮะ
ปาด
กระดูกหมูมันหน่อยก็เลยยันบนัวเอาเส้นลงไปเลยแต่มื้อนี้บ่มีหมูยอก็เลยจะเอาลูกชิ้นเอ็นหมูลงไปเนาะ
นี่
เส้นก็บ่ต้องตัดเดี๋ยวมันอันนั้นเอง
ว้า
อันนี้สองกิโลอืม
แบบนี้คือเราเฮ็ดแล้วแล้วก็พร้อมกินเลยทุกคนบ่ได้เสียเวลาที่มาตักน้ำใส่ถ้วยนั่นนี่เนาะ
ไม่ต้องมาลวกเส้น
อันนี้ต้มแล้วแล้วก็พร้อมเสิร์ฟถ้วยไผถ้วยมัน ตอนนี้นะคนกินคือพร้อมแฮงพากันหิวข้าวเบิดแล้วจ้า
กินทีเดียว
ว้าว
เส้นแป๊บเดียวหมอมันเดือดมันก็สุกแล้ว
นี่
เนาะ
น้ำซุปนัวๆ
เดี๋ยวจะใส่ลงไปเลย
ป๊าด
น้ำซุปก็แสดงอ่า แบบว่าบ่ได้ปรุงหยังเลยเนาะใส่แต่พริกกับน้ำมะนาวแค่นั้นเอง
ซอยแลบๆ
อันนี้บ่มีหมูยอก็เลยเอา
น้อยๆ
ลูกชิ้น เอ็นหมูลงแทน จุกจุก
ป๊าดเต็มหม้อบักใหญ่
เครื่อง
เครื่องเน้นๆนะคะ เป็นตาแซ่บ
เนื้อหมูอยู่ข้างล่างบน
สดร้อนๆตอนเที่ยงคือสิมีแรงพาบักกะบกต่ออยู่พี่น้อง
เดี๋ยวรอสักพัก
หอมนี่ก็มีทุกชนิดแนวว่าปลูกหอมหลายเนาะทุกคน อันนี้เราซอยผักหอมเปรย์ใส่ก็เข้ากันเดะล่ะ นี่ ว้า
เรียบร้อยแล้วเนาะพร้อมเสิร์ฟพี่น้อง
ว
เครื่องเน้นๆเต็มหม้อบากไง
เต็ม เต็มหม้อพอดีเลยทุกคนนี่ไป
กระดูกหมู
ทั้งกระดูกทั้งลูกชิ้น
แซ่บแน่นอน
มาแล้วมาแล้วจ้าผุน
โอ้ย
ป้า
คือแดดแล้วนี่ฮะ
เออแถมดูหกสอบ
สิได้เย็นๆบ่ได้ตัดค่ะ กินแบบยืดๆยาวๆนี่แหละค่ะ
ป้าไปยกสูงกับเขาตาเลยเนาะ
เอาไว้ว่าเทื่อหลายคนอยากเคี่ยวนี่ป้านะจำนำตำมะฮุ่งไปแล้วหอบหนึ่งกับปลาปลี
โอ้โอ้ยสลายปานนั้นเลยหั่นน่ะบ่ได้ก็ยังกินบ่เบิด
ใส่แล้วนะอ่อนลง
ไปนี่แหละ
ห้ามกินอิ่มเด้อ
เอาสิเฮ็ดอะไรซะ
จะมีเมนูต่อไป
มาแล้วบัดเพิ่นเอามาให้กินได้เต็มหม้อยังสิว่าห้ามกินอิ่ม
เอา เอาคือแดดนั่นนี่นะเฮ้ย
แดดกระโต
แดดแล้วเอาไผ
นี่
กระโต
สิเอาก้อนปรุงได้เลย
อย่ามาทางนี้แหละ เอาปรุงไปสิเอาก็เอา
ปรุงก็บ่ได้มีหยัง
ไปโทรศัพท์
หมอนมึงผู้หิวข้าวนะ
ยากเนาะ ยับเข้ามาลูกถ้วยบัวสะบุนบ่วงน่ะมาทางฝั่งนี้โอเค
เดี๋ยวไปหากินอยู่แถวห้องน้ำอืม
หาบ่วงนะ
คนช่วยถวยหน่อยหนึง
บ่อย่ามาเว้ายามหมู่เฮ็ดปกๆแป๊กๆนั่นมันสิแนมเห็นนี่น่ะมักมาหาจวดหาจวดเด้นี่น่ะหือดีนะเนาะเสียมบ่โดนใส่หน้าผากบ่ซับหน้า
เอามันสิอืดแล้วเร็ว
กินเร็วๆกินแบบฟ้าแลบอืม
มาเด้ออ่อยมาเด้อ
ห้ามเป้าเด้อ
พี่เด้หามหอมนะมักใส่อยู่
โอ้ยหามเป่า
ยับเข้ามาปรุงลูกยับเข้ามาใกล้ๆเออ
อาราม
สดโลดชู
ปรุงแล้วก็จังยับออก
บ่เอาน้ำไฟได้ขนาดนั้น ห้ามเป่า
เอาไปไว้ขาแข็งนี่
ไปตามมาพี่สิฟิวเขาตาอาบุญ
เออจะยังแห้งแล้วได้ลูก
บ้านนี้ไมแต่กินกับกิน
อืมอย่าตี้อย่าตี้
อีกไม่นานรอดู
เป็นอะไร
จะกลายเป็นอันเดียวกันหมด
เมื่ออันจะมีเฟซอีพออยู่ อีพอ
นี่
ป้ามีบ่
ตู้แถวโทรศัพท์
โทรหาลุงค่ะจัดหาลุงลุงอยากไปกันเยอะ
อือโทรหาเราดูค่ะ
มักนาวนะบีบใส่
โทรเรามาพี่ มักส้มก็ใส่บักนาว บักมักเผ็ดก็ใส่บักพริก เตียงน่ะไอมอนยับไปทางหลัง
ไหน
อ่าเพื่อเขาจางก็บอกน้ำปลามา
แพงไตไว้นะลูกอย่ากินเค็ม
อืม
อายายลี
ป้า ตัวอุ้ยยานเลยเว้ยเอ้ย
บ่อนกินข้าวก็แดดพอดี
ก็ยังว่ากินฮ้อนๆ
พ่อนพอเมาเอามาบุญเอามาเมื่อบ่วงนะ
ฮ้อนแดด
บักฮามยับเอาป่านะลูกบักฮามยับไปอีกฝั่งทางทางเมยนะ
อืม
เราให้โทรหาผัวเรา
กันอยากเราบ่มาแล้วกันเลยให้แลนเขานะ
ไผขี่รถไปทางนั้น
เอา
แสดงว่าเราบ่ได้เปิดเน็ต
ไป
เบามีบริการค่ะเที่ยงนี้
ใส่มะนาว ใส่พริก
หอมนี่เลือกใส่ได้เลยเด้อมีตั้งสามหอม หอมป้อมหอมบัว
คือกับไฟซักกับอย่าโหยชูง
โอ้
ว่าคือเป็นได้ด้วย
เอาปรุงเอา
เฮ็ดเวียกแล้วก็กินข้าวพี่น้องกินข้าวแล้วก็เฮ็ดเวียกต่อเนาะ
มื้อนี้ให้ได้พูละสิบโลเด้อ
มื้อนี้อยู่เป็นครอบครัวงานเหมาผ่าบักกะบกเนาะ
พระเจ้าจองไว้แล้ว งานเมายายมามื้อนี้มาพักกันมาเฮ็ดงานกันจนสิบเอ็ดโมงเพราะว่าหิวข้าว
รอบ
เอา
รอบนี้รอบแรกเนาะ
สิบเอ็ดโมงนะมันก็หิวเขาแต่ว่าเนาะ
ผู้ใดที่สั่งบักกะบกรอบ
ขาย เที่ยงไปเลยเนาะเออไก่
รอบนี้ก็ฝากมื้ออื่น พี่น้องผู้ใดที่สั่งนำหลังก็อาจสิเป็นรอบหน้าเนาะสวรรค์ทางกะเบิงเสร็จมีคนเสร็จเรียนเรียนเต็มเลย
ไก่มันที่หอดเที่ยงเลย
พระเจ้าจองมาอีกแล้วสิบกว่าโล ไปหาสั่งสะบ้านผ้าโลด
สิได้ไปให้เออหางานพอดีหางานให้ชาวบ้านเลยเฮาก็รับสื่อส่งต่อฝากไปให้เนาะส่ำนั้น
จ้างอยู่แล้ว เอากับผ้า
ก่อนสิหับงานก็ไปเบิ่งก่อนว่าคนส่งเขาเอาเท่าไหร่
ค่ะไปดิ
มื้ออื่นนี่แหละค่ะสิได้ฮู้
มาจ้างลูกน้องอีกเบิดจักพันเนี่ยฮะ
ป๊าดมื้อนี้นั่งกำปั้มนี่นะงานเหมานะคนละร้อยคนละร้อยนะนี่นะ
บริรวมค่าอาหาร
เอากระเบื้องตัวที่ขา
เลี้ยงอาหารพร้อม กินอยู่นอนนำ
มันกระโพดแน่อยู่เนาะ
มันก็รูปสู่ไผรูปกันแน่สู่
เบิดผีและเฮาผีรูป
ไม่ได้
คนเด้อ
กะสร้างแล้วมันได้น้ำกัน
คนผ้าก็ได้ร้อยหนึ่งนะคะอืมค่ะ
อืม
ได้ร้อยหนึ่งมือละบอก
มีแต่มื้อนี้แหละมื้อนี้เพราะมันงานเหมามันส่งด่วนมื้อนี้น่ะ
เมา
ปกติก็เฮ็ดรับซื้อเป็นกิโล
กิโลมื้อหนึ่งบ่ได้ได้ดอก
สบายดีจ้ะ
สองโลยังบ่ได้ได้
มาเด้อมาเด้อ
บ่ได้ได้เอานะลืมเอาเด้อ
กินข้าวเปียกจ้า
ข้าวเปียก
อ๋อมันก็บ่ฮ้อนคือถั่วอีก
จับส่งนอกบ่นี่
มันเบาได้
แม่น
จะส่งนอกบ่
ช่างเบิ่งอันโลหนึ่งบักหลาย
มันเบาแฮง
โอ้ยโลละสามร้อยยัง
เต็มทงหู
สบายดีพี่น้อง
เพราะว่าเด้อ
ๆค่า
ฟ้าโลหนึ่งพอดีกับ
อ่าค่าเฮืออีก
พอดีทงยางหนึ่ง
ค่าฝากอีก ค่าด้านอีก
ฟ้าโต
ร้อยเดียว
ส่งหลายด่านแท้เดะ
อะลองเบิ่งอะรอบหน้าจังปรับใหม่
ดูค่ะวิดากนี่
เออ ยังบ่ทันได้รู้ว่าค่าส่งอิหยังเท่าใดก็เลยบ่อยากเว้าขึ้นราคา
ยังบ่ทันฮู้เนาะ อีกอย่างก็เขาเจ้าสั่ง
ก้นอืม
ค่าเหือค่าฝากอืม
ค่าน้ำมันไปส่ง
มาปรุงเอาเด้อเอามาล้างกันนะ
โอ้ยไปไล่ค่าหลาย
มาเอาได้ไหม เป็นคนมีค่าอยู่เพียบเลย
ไปค่าบ้านค่ารถค่านั้นไฟนี่ก็แพงบ่
เอ๊ะมีคนมาสั่งเสร็จมากกว่าบอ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 ไม่ค่ะ
อืม
ฉันไม่รับอะไรทั้งนั้นค่ะวุ่นวายกับฉัน
อืม อืม
ฉันขาดทุนแน่นอน
ขาดทุนขาดทุนหมดสองฝั่ง ทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย
ซีมอนบริเป้าอีหลีเดียวนี่นะหึ
ป้ารวยเด้ซะ
ใช่เขาขอบหมู
คือหันหน้าเข้ากันแล้ว
พอมาเด้อพ่อ
เออเออเออฮอดกู
อ้าว
เป่าเนี่ยเดี๋ยวก็จะปากโพง
ทีมผู้บ่าวเพิ่น สมว่าเป็นแฝดกันเกิดมาแล้วก็อยู่ใกล้กันอยู่นำกันติดกันตลอดเวลา
เคินว่าแฝดคนละฝาบ่ได้คือกันจักดี อีผู้หนึงนั้นเรียบร้อย
เวลากินก็ต้องปิ้นหน้าใส่กัน
อีผู้หนึงน่ะ
ว่านั่งตะหมอผู้หนึง
เออ ผู้หนึงน่ะเป็นบ้าวแล้วสิได้เมียแล้ว
โอ้ยตายแล้ว
ผู้นี้เป็นอ้ายเฮ้ย
อืมเจ้าบ่ฮู้ติยายลี
บ่แล้ว
ผู้สาวเพิ่นก็คือหน้าแมงละงำนี่
อ้าว
อืมคอยบริเกินสองปีนะฮะ
ถ้ามันวิทย์แรงคนเนาะ
โอ้ยเขามีกฎใหม่รัฐบาลมีกฎใหม่นะมาแล้ว
ล่าสุด
ตามกฎสิบแปดก็บ่ให้แต่งงาน
สมพอแหละ
อือ
แต่ว่าสิบสองแต่งได้พุ่นน่ะ
ไปพังอืม
บ่เกี่ยวดอก
หักเนี่ย ยามได้อันเขาบอกว่าไว้ที่แปดนะ
บ่แล้วสิบสองเอาผัวเบิดบ้าน
เขาก็อยู่นำกันซะก่อนฮอด18เขาจั่งแต่งเขาก็
โอ้ยหักเลยดิ
เอามาก้นก้นก้นเขียดก่อนบอก
เออผมก็คนเครียดก่อน
ท่านไม่กินเหรอ
อาแซ่บอยู่ไหมครับ
ยายบุญจะปุ่งยังไงบุญหึคือค่ายเขากับค่ายออกเพราะเท่ากัน
มันห่อนบ่
เอาว่าแบบบ่ให้เอาเป่าฮะ
มาเด้อมาเด้อ
มันจางมันเค็มเดี๋ยวนี้
พอดี
ตุนตุนตุนหมูมานอนนำเบิดคืนเฝ้าหมู
ไม่อาบน้ำมาคือ
วันนี้พอ
อย่างเรียบร้อยมันบอก
อย่าอาบดุเด้อพ่อเฒ่า
บ่น่าจะอาบนะ
ขี้เหื้อน อื้ออาบน้ำมาใหม่บ่นี้
เข้าไปนี่
มามามากิน กินแล้วทำงานต่อ
นกเขาหายไปไสหำ
งานเมา
ปลาเขาเออหันละ
พักแค่สิบนาทีไม่ไหวซิมอน กินไปในเจ็ดนาทีแล้วนี่
บัด
เหลืออีกสามนาที
กินข้าวปั่นซกมวยบ่เฮ็ดเวียกปั่นคนป่วยเลยง้อยง้อย
ห้ามยำดู ดลดดูดลงไปลด
เขาเห็นขวยมันลาย
เอาทอนไปยังบอก
มาสี่จะสู
อืม
หัวเถอะ
ปรุงเอาเด้อค่ะ ปรุงได้ตามใจ
สวยแต่มันลาย
กินได้ไหม
อืม
อืม
มันสิเย็นเบิดแล้วมันก็บ่แซ่บแล้วมันสิไปไข่นะ
ไปกันไหน
เออมันเย็นมันก็อืดแต่บ่มีหัวหน้าฮะ
เรางอกแล้วเว้าให้เราซ้ำนี่โอ้คือเอาบ่ได้หัวล้านก็น้อยใจแท้
แต่มันในถูกบวกหนึ่งเด้อ
เขาเจ้าตั้งให้แล้วในกระโตกนะเพิ่นให้บริการถึงที่เฮ้
โอ้ยเจ๊ใหญ่เด้อน่ะ
เจ๊ใหญ่ใจดีบ่
ใจบ่ดี
ใจบ่ดีปากก็บ่อยากดีนำ น่ะ
ไม่เอาหมู
แต่เธอสิกินน้ำหมูเด้อค่ะ
อาบน้ำมาแล้วไปหาครบเขาจะมัดให้เขาอยู่
อันนั้น ตุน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 มาพี่
ผมมาอยู่หน้าแล้วมาในตัวละขี้ดื้อ
โอ้ยมันก็
มันได้หยอก
อืมแต่บโกะแห้งครับ
บะโกะหยอกมันพุ่นจนปิ่นปิ่นหลังไปเลยบะโกะ
เติมเดอะมอน เอาอีกไหมมอน
เคยไม่ไปคบเขา
ไว้ไว้มันสิอืดเร็ว
ตูน โกะให้เบี้ยมึงเช็ดอยู่แล้ว
พอดีเต็มเตียงพี่น้องมื้อนี้แม่สวรรค์บ่อยู่
มาแล้ว
ปลารวยยังเอ้า คือบ่มาพี่ซะ
มันซักเครื่อง
ยังบ่ได้ออกแต่คอกหมู
ก็ขวด
มาใครก็
เมื่อบาท
เมื่อบ้าน
อืม
มาเฮ็ดเรียกรวม
บ้านสวรรค์สิมีงานสมโภชพระพี่น้อง
มันได้มันสักเครื่อง
สมโพธิปะสู่สมโพธิปะออกเงินกันปะ
ไปเฮ็ดโรงทานพระสิสมโภชหยัง
สมโพธิขาวเหมา
หืม
คงคิดนะอย่า
คือหยังเอาสรุปว่าเฮ็ดให้เจ้าของ
เฮ็ดขาวเหมาหั่นเด้ไป
พูดให้เจ้าของ
มันสิพอจัก
สมโพธิ
อืม
กะละมังกะละมังหนึ่งก็บ่เป็นพันแล้ว
เว้ย
อือ
จากสองพันนี่
สองพันนั่นเฉพาะเจะของกินก็เบิดแล้ว
อืม
ยังบ้านหอดวัดซ้ำ
เอาแนวอื่น
บอโลหนึ่งมันก็หลายอยู่
มันจังหลาย
ขี่ตัง
คันบ่เฮ็ดแบบเป็นหวานมักอือแล้วก็หวานข้าวเหมาลง
ในซิมอน
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อป้า
เป็นผงผง
ข้อยก็อยาก ขาบ่มี
ตาราง
อิหยัง
บักกาแฟ
ชอบบ่
อย่าปาก อย่าปาก
อันนี้ยังก็
มึงจะดื้อเด้อบัก
ไม่ตู้
แซ่บ มีแต่อย่ากัดกัน
ถ้าบอกแก้ต้นกระเจี๊ยบไปต้ม
มันแก่แล้ว
น้ำละโอ้โรงงาน
นั่งจนเลือดตั้งเหลือหยัง
โรงทานน้ำลายดอก
แซ่บเรายังคิดอยู่ว่าสิเฮ็ดหยังดี
นะจัดให้
เฮ็ดยามมื้อเช้าก็ดีไดคันบ่อยากเฮ็ดตอนค่ำนะ ตอนเช้ามันสิบ่ค่อยมีโรงทานหลาย
ตูน
เฮ็ดเป็นข้าวจี่ใส่นมก็ได้
ตัวมันง่าย
อืมเขาดีถึงงมหน่วยงาน
กินแซ่บนำเนาะยามมื้อเช้าเขาเจ้าสึก
คือว่าส่งน้ำนะงาน
อืม
อื้อ
เทใส่เทใส่
ข้าวเปียกนี่ก็ได้เลย
เยือนเยือนแล้วเนาะ
ได้อยู่เราก็ยากเติบ
มาหา
เคยเฮ็ดแล้วมันเป็นอันนั้นเนาะ
อัน
เฮ็ดบ่ยายรวย
เอาก็
ไปลงทานเขาว่า
สิบห้าค่ำเดือนสิบสองนี่แหละพี่น้องเดือนสิบเอ็ดบ่เดือนสิบสองลาวเนาะ
ที่สอง เดือนหนึ่งไว้เหรอ
เดือนนี้เดือนนี้แหละ
เดือนหนึ่งลาว วันเป็นเดือนสิบสองนี่พี่น้องจักวันที่ถือวันที่เท่าไหร่ว่าเป็นวันที่ตามปฏิทินมันถือวันอิหยังแหละ
ไว้ เพลงบ่
อืมสมโพธิพระบรรยาย
สมโพธิ
เดือนหนึ่งเพลง
บักฮามอิ่มบ่
บอกง่ายๆก็คิด
อิ่มบ่ซิมอน
คิดหาเพลง
บ่เอาแล้ว ตักหลายจักสิกินเบิดหรือบ่แต่ว่าตอนนี้ย้านบ่อิ่มแรง
พอแล้วกินหมดตรงนี้
ตายใหญ่กว่าท้องเฮ็ดแรงอยู่นี่
พอพอพอ
บอกแล้วหน่อยบักนาว
ง่ายเขาไปผ้าอยู่ในคนตรงแฮะ
อืมผมเตียงงานผมเตียง
โอ้สดๆเลยแหละทุกคน ยาก่อนพาก่อนละทางนั้น งานมาคุกแท้
งานเหมา
ไว้เขาจ้างโลละร้อยบ่
มื้อนี้จ้างเป็นวันได้วันละ เพราะว่าต้องส่งมื้ออื่นเนาะ
ไทยอันเฮ็ดแล้วก็ได้หลายบ่ตัวสำเก่า
เดินฟังกันแต่ว่า
เหมาจ้างเป็นมื้อ
โอ้
จึงในเฮ็ดเป็นหมาดบ่
นั่งนี่ละเรือนี่ก็ได้
เอาพวกนั้นผ่านหกเจ็ดคนนี่ยังบ่ได้พอสองโล
แซ่บ เนาะมันลายหมดละ
เป็นหอดโล
เล่าที่จดหมายของค่ะที่โตต้องอ่านนะ
ประมาณสองโล อืมแซ่บจ้ะส่วนหอนๆมีแห้งพาอยู่เด้อ
แท้เด้อ
ได้เห็นกระดูกลงเด้อ
คืออย่างงานกันเลยเด้อ
บกล้ามันจะกัดกันน่ะ
มันก็แพ้คือกันอืม
แล้วบกล้าได้สิหัวมัน
อืมห่วง
กะเด้อ
แขวมันแดงมันเถอะ
อืมเขาบอกไม่ขาวคือกันหักยังคล้ายกลัวบักก้าเออบักกระแพอยู่
กัดคอมันขาดแล้ว เขียวน่ะ
นะคะน่าจะห่มผืน
ทำแบบ โอเคทุกคน คลิปเนี้ยคือสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะขอบใจเบิดสุขูสุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวันเด้อเนาะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะเนาะเพื่อเฮ็ดคลิปต่อๆไปไปแล้วสบายดีพอกันคลิปหน้าเด้อ